คุณแม่ถามเข้ามาว่าลูกแรกเกิดอายุ 15 วัน มีอาการบิดเบ่งจนหน้าดำหน้าแดงบางครั้งบิดเบ่งมากจนมีอาการผายลมออกมาด้วย ถือว่าเป็นอาการผิดปกติไหมขอตอบคุณแม่ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นอาการปกติสำหรับทารกในช่วง 1 เดือนแรกเกิด จะพบอาการบิดเบ่งสะดุ้งผวาสะอึกพบได้บ่อยมากๆ เมื่อเด็กค่อยๆโตขึ้นนะคะ 2-3 เดือนขึ้นไป อาการเหล่านี้ก็จะค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆหายไป ถือเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ แต่คุณแม่ก็ต้องสังเกตต่อนะคะ ว่าบิดเบ่งแล้วมีอาการผิดปกติอย่างอื่นร่วมด้วยไหม เช่น หายใจไม่สะดวกไหม ปลายมือปลายเท้าเขียวไหม ริมฝีปากเขียวไหม หรือหายใจแล้วมีหน้าอกบุ๋มผิดปกติไหมอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติที่คุณแม่จะต้องพาไปพบคุณหมอ แต่ส่วนใหญ่นะคะ เมื่อลูกบิดเบ่งแล้วไม่ว่าจะเบ่งหน้าดำหน้าแดงหรือเบ่งแล้วมีการผายลมออกมาด้วย หรือมีอุจจาระออกมาด้วยเล็กน้อยกระปิดกระปอย อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กที่กินนมแม่ นมแม่ที่เป็นนมส่วนหน้าเนี่ย เมื่อมีการบิดเบ่งแล้วมีถ่ายเหลวเล็กน้อยออกมาด้วยนะคะ ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใด คุณแม่ก็อย่ากังวลใจมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ